วันนี้เรามีไลฟ์ที่สาวอิงฟ้ามาเล่าอาการซึมเศร้าของตัวเองให้ฟังกันนะคะ และช่วงท้ายคลิปมีคลิปน่ารักน่ารักมาแถมกันด้วย
กินยายังยัง ยังไม่ได้กินยาก่อนนอนค่ะ อ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลย เหนื่อยไหมไม่ไม่ไม่ได้เหนื่อยค่ะ แต่ว่ามันแค่เพลียนิดหน่อย ช่วงหลังมานี้เนี่ย ก็ หลังจากที่ ตัดสินใจไปพบหมอใช่ไหม เอ่อ <gasps> ขอบคุณปาวานนะคะ หลังจากที่ไปพบหมอมาเรียบร้อยนะคะ ก็ ก็ เปิดทีวีไปงั้นแหละกลัว ก็เป็นซึมเศร้านะคะ ตามคาด แต่ว่าก็เป็นแบบ เอ่อ เรื้อรัง อืม ถามว่าหนักไหมก็หนักหน่อย แต่ว่าสิ่งที่พี่ฟ้าเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นซึมเศร้าเรื้อรังก็เป็นอยู่ในขั้นที่ มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก ซึ่งการรักษาตอนนี้ก็เยียวยา เพราะว่ายา ยาที่ต้องกินเนี่ยจริงๆต้องเป็นยาอีกตัวหนึ่ง แต่ถ้าเป็นยาเนี้ย มันกินแล้วมันจะทำงานไม่ได้ ซึ่งต้องใช้เวลาระยะเวลาในการปรับเคมีในสมองประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน ซึ่งมันจะไม่ไม่ทันตอนที่ไปเก็บตัวที่อินโดนีเซีย ก็เลยต้องกินยาอีกแบบหนึ่งไปก่อน ถามว่ามันแก้ไขตรงจุดไหมก็ยัง ต้องรอหลังจากที่กลับมาจากอินโดนีเซียแล้วพี่ฟ้าถึงจะกลับมาเปลี่ยน ทานยารักษาโดยตรงอีกทีหนึ่ง เอ่อ ซึ่งไอยาเยียวยานี่ก็ค่อนข้างก็แรงอยู่ ต้องบอกตรงว่าก่อนหน้านี้พี่ฟ้าแทบจะไม่เคยได้กินยารักษาซึมเศร้าโดยตรงมาก่อนของตัวเองอะไรเงี้ย มันก็เลย ช่วงสองสามวันมันก็เลยแบบเขาเรียกอะไรเบลอเบลอ อันนี้พี่ฟ้าบอกให้เป็นแนวทางสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองแบบเป็นซึมเศร้า ลองไปหาคุณหมอดู ปรึกษาหรือโทรก็ได้ เดี๋ยวนี้เขามีการนัดโทรคุยก็ได้อะไรเงี้ย แต่พี่ฟ้าก็คือไปคุย โดยตรงกับคุณหมอ ซึ่งเขาเรียกว่าของพี่ฟ้าเนี่ยเขาเรียกว่ามันมีมันเกิดการเขาเรียก after shock หรือการสูญเสียหลายครั้งในชีวิต มันทำให้เราเกิดภาวะที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ยอมรับความจริงไม่ได้อะไรประมาณนี้แหละ เท่าที่คุยกับคุณหมอเนาะ มันทำให้เราหลอกตัวเองแล้วตอนนี้เนี่ย ถ้าคุณหมอเปรียบเทียบก็คือ เอ่อ สภาวะจิตใจของเราเหมือนเป็นน้ำที่มันเต็มแก้วมากๆ พยายามอย่าให้อะไรไปเคาะ หรือทำอะไรให้มันล้นออกมา ไม่งั้นจะเราจะกลายเป็นคนที่ก้าวร้าวมากขึ้น เขาเรียกว่าอาการของคนที่ไม่สามารถที่จะคอนโทรลอารมณ์ตัวเองได้ปกติเท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วก็ ช่วงกินยาแรกๆก็จะเบลอจะง่วงตลอดเวลาอะไรเงี้ย อืม มันก็จะเบลอๆหน่อยนิดหนึ่งเนอะมันกำลังปรับเคมีในสมองไอ้พวกยาพวกนี้มันค่อนข้างที่จะแรงมากๆ อะไรยาอะไรที่เกี่ยวกับสมองมันจะแรง ก็ต้องกินเช้ากลางวันเย็นแล้วก่อนนอน ต่อเช้า เย็นแล้วก็ก่อนนอน ซึ่งถ้ายาก่อนนอนนี่กินแล้วคือป๊อกโกแลตเลยหลับเลยนะ หรือว่ายาเย็นนี่ก็จะเบลอละ เช้าก็เบลอ แต่ต้องกินให้ตรงเวลา แล้วก็ต้องกินให้ครบ ห้าม ห้ามขาด ห้ามเกิน ขอบคุณพี่ขวัญด้วยนะคะ ก็คนที่เข้าใจก็จะเข้าใจว่าโลกนี้มันก็ค่อนข้างที่จะ มันก็เป็นปกติแหละ ปกติของคนทั่วไป นะคะ เดี๋ยวนี้บางคนก็อาจจะเห็นพี่ฟ้าไลฟ์บ้าง หรือไม่ได้ไลฟ์บ้าง หายไป นู่นนี่นั่นก็ไม่ได้หายไปไหน แต่ว่าบางทีแบบ เวลาเรา เลือกอยากอยากจะไลฟ์ วันนั้นที่โพสต์ใน Twitter ว่าอยากฟังเพลงไหมอะไรเงี้ย ตอนแรกก็กะว่าจะขึ้นไลฟ์ แต่ว่า กลัวร้องแล้วก็ อุ๊ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณประวานนะคะ กลัวร้องแล้วแบบเดี๋ยวร้องไห้อะไรเงี้ย คือมันช่วงนี้มันกำลังแบบ ดาวดาวดาวพอสมควร หลายๆอย่าง ที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ย พักผ่อนขอบคุณนะคะ พี่ฟ้ายังไปอินโดไหมไปค่ะยังไงก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเอง ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ต้องเอามงกลับบ้านเราให้ได้ นี่ก็คือเป้าหมายของเรา ได้กินหมูหันยังกินแล้วค่ะ กินแล้ว ไปนอนอะไรยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้แปรงฟัน อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะที่อยากจะแจ้งทุกคนไม่ใช่อะไรนะบางทีเนี่ยไอ้โรคพวกนี้บางทีมันจะมีเอฟเฟกต์ต่างๆที่ตามมาอย่างเช่นมันเพิ่งจะมาเป็นช่วงระยะหลังๆที่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงเป็นนะแล้วไม่ได้อยากเป็นด้วยนะก็คือบางทีเวลาที่เราเจอคนหมู่มากเยอะๆหรือว่าเราในหัวมันมันคิดเยอะอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบหายใจไม่ออกแล้วบางทีก็มือสั่นบ้างอะไรบ้างถือว่าเป็นปกติอุ๊ยขอบคุณมากนะคะขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะวันนี้แบบแฟนคลับให้เซ็นลายเซ็นวันนี้แบบว่าคนมาส่งที่สนามบินดอนเมืองแล้วก็มารับที่สนามบินนครพนมเยอะมากเยอะมากจริงๆแล้วบางทีแฟนคลับยื่นกระดาษมาให้พี่ฟ้าเซ็นอะไรเงี้ยบางทีก็อยากจะเซ็นแต่ว่าเซ็นก็เซ็นแหละแต่ว่ามือสั่นมันแบบ control ไม่ได้นะบางทีก็จะเป็นเอฟเฟกต์ตามมาไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรเหมือนกันสระผมไหมสระค่ะนี่ไงกำลังอันนี้อยู่เดี๋ยวเร็วๆนี้พี่ฟ้าจะมีถ่ายเอ่อพรีเซนเตอร์อีกตัวหนึ่งนะคะเป็นยาสีฟันซึ่งพี่ฟ้าก็ใช้ของเขานี่แหละใช้เขาตลอดวันนี้ก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะของเขาใช้เดี๋ยวให้ดูแวบๆคือเดี๋ยวจะไปถ่ายโฆษณาตัวนี้ก่อนที่จะไปอินโดน่าจะเป็นช่วงสามสิบประมาณนี้ไม่ได้เล่นเอ่อไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์คนเดียวน่าจะเป็นคู่กับดาราผู้ชายดังมากๆเป็นตำนานไปแล้วก็ว่าได้ให้ดูสามวินะหนึ่งสองสามไม่เท่าอีกที่มาของคำว่าเค็มแต่ดีเร็วไปเหรอ ไม่ได้ไปไหว้พญานาคหรอไม่ได้ไปค่ะไม่ได้ไปไปเดากันเอาเองขอบคุณของสติ๊กเกอร์ขอบคุณของขวัญของพี่ขวัญด้วยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือเอฟเฟกต์ของการกินยารักษาเนี่ยพี่ฟ้าจะ delay มันจะ delay แบบมันมันจะเป็นแบบ delay อ่ะเหมือนเวลาเราพูดใส่ไมค์ที่มันมีแอคโคมันจะเป็นอย่างนั้นในหัวเราอะพูดแล้วมันก็จะหรือว่าบางทีอุ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณของขวัญนะบางทีมันจะลืมชั่วขณะไม่ได้ว่าเป็นคนขี้ลืมนะแต่บางทีเหมือนสมองมันจะมันมันมันลืมชั่วขณะว่าเราจะทำอะไรเดินมาละกูจะทำอะไรวะหรือจะพูดอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะ ลืม ก็เลยบอกว่าช่วงนี้อาจจะแบบพูดคุยเบลอๆคุยไม่รู้เรื่องไม่ต้องแปลกใจนะ ถือเป็นปกติ พริกเกลือเค็มใช่ แต่กินจะหมดแล้ว ทานยาให้ตรงเวลานะคะ ได้ค่ะ แต่ก็เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จก็ต้องทานก่อนนอน ตัวหนึ่ง สินชาวเวียดนาม เห็นแล้วล่ะน้องจี อันนี้ก็รู้แล้วปะ อืม
หายยัง
ฮะ
หายยัง
ยัง หนูต้องพักผ่อนก่อน รู้จักคำว่าพักผ่อนไหม
หายแล้วมั้ง
ยังไม่หายมั้ง
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกกระแสฮอตในสังคม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณค่ะ